มาทำน้ำยาล้างรถเคลือบเงากัน เท เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล และผงข้น ห้าร้อย กรัม ในหม้อที่หนึ่ง มาคนไปในทิศทางเดียวกัน จนละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วพักทิ้งไว้ นำผงฟอง ห้าร้อย กรัม มาละลายน้ำสะอาด หนึ่งกิโล ในหม้อที่สอง แล้วคนไปในทิศทางเดียวกัน จนละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วพักทิ้งไว้ นำหม้อที่หนึ่ง มาผสมกับน้ำสะอาด เจ็ดจุดห้า กิโล โดยทยอยเติมน้ำลงไปทีละน้อย จนครบ เจ็ดจุดห้า กิโล จากนั้นนำทุกอย่างมาเทรวมกัน แล้วคนให้เข้ากัน ตัวของน้ำยาล้างรถจะมีความหนืดมากขึ้น เทโพลีเอทิลีนไกลคอล กลีเซอรีน หัวน้ำหอมและสีผสมอาหารลงไป แล้วคนให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้น้ำยาล้างรถเคลือบเงาไปใช้กันแล้ว คลิปหน้า ถ้าอยากรู้ว่าเราจะมาทำอะไรอีก อย่าลืมติดตามที่เคมีภัณฑ์ Shop